บอกตรงๆเลยครับเป็นสิงห์อุบล
เอาละครับ ก็ถือว่า ใกล้งานบุญบ้านตัวเองแล้วก็ต้องกระตือรือร้นกันหน่อยนะครับถ้าไม่งั้นก็โอ้ยนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่โอภาสนะครับท่านอดีตผู้นำพี่น้องทางบ้านห้วยนะครับวันนี้
เพราะว่า ท่านผู้ใหญ่โอภาสกับท่านผู้ใหญ่ประพันธ์กับท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์บอกว่า
ใช่
สนามมหาผู้ใหญ่ที่สองด้วยสนามก้อนในที่สามสนามหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่หนึ่งอยู่พนวา
พยายามครับ
ก็เลยบอกว่า ข้าวกขสิบห้าปีนี้ทุ่มเทให้กับผ่านบัวขาวครับ อาตสิบาไปนะผมบ้านหน้าผู้ใดนามพ่อถ่วง
ครับจริงๆ
แกล้งแพ้ให้กับเทพศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย เอาป่าครับ
เดี๋ยวนี้พ่แกล้งแน่นอน
โอเค มาดูนางคำแปลงท่านผู้ชมร่องน้ำสีพายจากสิงห์อุบล
มาถึงบน
ยิ่งหนักใจแล้วครับวันนี้
เอาแล้วครับ เออ สิงห์อุบลชาญชัยครับเหลืองบประมาณจริงๆ
เนี่ยกัน ส่วนนางคำแปลงกำลังลุยตัวเข้าสู่ปล่อยครับ
ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดศรีสะเกษ เอาละครับเรือทั้งสองลำครับตั้งสติก่อนสตาร์ท จะเผาน้ำเงินครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษด้วย
เป็นเรือเพชรวารินท่านผู้ชมของเรือเจ้าภาพ
ครับในนามของพี่น้องจากบ้านม่วงมูลนะครับอบตหนองบัวของเรา ก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องจังหวัดสุรินทร์เขตสามท่านประกามาศเจริญพันธ์ด้วยนะครับวันนี้ท่านก็เดินทางมาถึงแล้ว
ฝากไปยังพี่น้องชาวเรือนะครับ ให้บรรจุฝีพายแล้วนำเรือมาที่หน้ากองในการด้วยนะครับเพื่อประกอบพิธีเปิดร่วมกันนะครับหลังจากเสร็จเรือเที่ยวนี้ครับ ก็จะหยุดสักครู่หนึ่งชาวเรือทุกลำนะครับ บรรจุฝีพาย มาจอดที่หน้าประรำพิธีด้วยนะครับ ก็รับปากกันแล้วนะครับก็ต้องทำตามกติกาที่รับปากกันด้วย
เอาละครับใกล้เข้าไปอีกนิด
มาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยคู่นี้เลยว่าผมโจทยานห้าวหาญชาญชัยใส่กันมาแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวมาดูเลยวิธีไม่ธรรมดาครับพี่นามว่าคำแปลงพี่น้องจากกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษไม่อยากจะเซ่แล้วเพราะว่าจังหวัดเดียวกันเที่ยวนี้มาเจอกันเองเจอกับจากไหนไม่เจอนั้นมาเจอกับผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยเอาละสิเป็นดาบี้แม่พี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษแล้วคู่ขี่สูสีใส่กันมาที่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวผาต่อท้าผาต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่นเสียงไปดังสั่นอะไรไหมต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีคำแปลงคำแปลงกับผ่านบัวขาวคำฝังกับผ่านบัวหายไปหายอยู่เริ่มใส่กันมาจ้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 าสายน้ำแตกกระสานสารเสียเลยทีเดียวละจ้า เอาละเว้ยเอาละวะศรีสะเกษเจอศรีสะเกษบ้านพี่เมืองน้องในสนามรบไม่มีพี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยใส่กันมาแบบเจริญเป็นเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะเป็นหมูเป็นจ้าใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกยังดูไม่ถูกว่าไปเป็นไปใส่เกียร์สี่บนนี้กันขึ้นมาใส่เกียร์ห้าโครงการจะระเบิดเป็นไปท่านผู้ชม
ก็ถือว่าผ่านบัวขาววันนี้บอกว่ายังไงก็แพ้ไม่ได้ใกล้บ้านตัวเองเหลือเกินเอาแล้วผ่านบัวขาวเริ่มขยับนิดๆเริ่มเคาะเคาะเคาะเริ่มเคาะเคาะเคาะโอ้ยจะเคาะดีเคาะร้ายไม่สนแล้วเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนชิงนี้มาว่ายังไงว่ายังไงผ่านบัวขาวนางกำแพงเริ่มเปลี่ยน
ลูกที่สูสีดูดีหัวเพียงหัวขาเพียงขาตะเกียกตะกายขึ้นมาด้วยแรงอัดฟันขึ้นมาเต็มหัวปีขึ้นมาเริ่มสมองสองมือแล้วก็ขยับไปที่อยู่ลูกที่สูสีกันเหลือกันผ่านบัวขาวกับคำแปลงคำแปลงกับผ่านบัวขาวขยับไปอยู่บัวขาวคำแปลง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 สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย หน้าประรำพิธีนะครับพี่น้องชาวเรือครับครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ห้าซึ่งเป็นเรือในสายเอระหว่างนางคำแปลงร่องน้ำแดงพบกับเรือยะแม่ผ่านบัวขาว ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขัน คณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือผ่านบัวขาวเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มีเสียงกรี๊ดจนได้ เชิญพี่น้องชาวเรือครับบรรจุฝีพายแล้วนำเรือมาที่ หน้าประรำพิธีนะครับเพื่อนะครับวันนี้ทางสนามพี่น้องม่วงมูลได้รับเกียรติจากท่านสส พกามาเจริญพันธ์สสเขตสามจังหวัดสุรินทร์ครับ